โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นรบดาบด่านป้อมปราการโบราณนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมขอมากับมู่หลาน Stepping Back แล้วกันนะครับเพราะว่ามีดทองเนี่ยนะครับแม่งฟันทีเดียวไม่ตายนะครับผมลองแล้วนะครับปะก็ยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับ มาดิมาดิลุยนะครับฟันไป1 คิวครับ เหลืออีก2คนนะครับไล่ฟันไม่หมดนะครับ นี่ฟันหลัง ไอ้นี่ไม่มองหลังงี้ก็ต้องโดนเอ้าเฮียโดนลัด โถ่เอ้ย จะได้คิวฟรีอยู่แล้วนะครับ ไปลุย นะครับ ก็วินแรกก็ชนะอย่างง่ายดายนะครับ อันนี้ผมถ่ายไปตอน 7 โมงเช้านะครับถ้าเสียงแปลกๆต้องขออภัยนะครับ พอดีแบบว่าอาจจะยังไม่หายหวัดแบบว่า 100% นะครับแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ นี่ตายไป ตายไป ตายไป ตายไปโอ้ หมดเลยครับ รวดเดียวหมดเลยนะครับผม <laughs> แล้วเลือดเราแม่ง130อ่ะแม่งคลิกขวาฟันเราทีเดียวไม่ตายอ่ะนะครับ มีงง ผมสามารถทำให้เลือดเนี่ยมันเด้งเป็น170ได้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดู นะครับลองดูนะครับ ใส่ปีกอันนี้นะครับโอเคสวย มาดิมาดิ มาดิ มาดิอุ้ยเหี้ยเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วกูขอเต้นก่อน เอาไงอ่ะมาดีครับต้องกลัวเปล่าต้องกลัวเปล่าเลือดน้อยแต่ 100% นะเว้ย โอเคครับ ไม่ว่าแต่ขวานอะไรวะ ไม่เอาครับขวานตัวนี้มันเล่นยากมากเลยไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ ตายไป เรียบร้อยครับ Sit down bro ตายไปโอ้โหเกลี้ยงครับบอกเลยว่าเกลี้ยงนะครับ มีดตัวนี้แม่งโกงมากเลยอะ <laughs> ฟันแบบว่าฟันไวเกินนะครับเห็นปะ นะครับ ทุกคนเห็นเลือดผมปะครับตอนนี้170แล้วนะครับ ทำได้จริงนะไม่ได้โมนะครับเลือด170เนี่ยนะครับ เลือดตัวมันอย่างถึกอะทุกคน เฮ้ยหลังเข้าเพื่อนไม่มองหลังมองท่อไม่มองทาง มองท่อไม่มองทางแตก สวย มองท่อไม่มองทางมองท่อไม่มองทางแตกไว้นะครับ ไปครับ ไหนตรงไหนอีกอะเหลือตรงไหนอีกอะ ตรงนี้มีปะ คือถ้าแบบว่ามีทองฟันเราทีเดียวไม่ตายคือเราไม่ต้องกลัวมีดอะไรนะครับ อะไร อะไรตายไปนะครับอย่าทะลึ่งกับผมอย่าทะลึ่งกับผม ตัวท้ายครับ มาเด มาเด อุ้ยเหี้ยตาย <laughs> โอเคครับ มีแค่มีด8ดาวขึ้นอ่ะที่เอาเราลงกันนะครับ ส่วนถ้ามีดเก่าๆก็น่าจะฟันเราไม่ตายแต่ถ้าเป็นมีดชาร์จอ่ะน่ากลัวอยู่นะครับ แม่งแรงนะฮะมีดชาร์จถ้าชาร์จเต็มหลอดอ่ะ อ้อมหลังมึงดิ นี่ไง ไม่ตายเว้ยนะครับ นี่ไง นี่ไงมาดิ สวยครับ โอ้ easy win เลยครับ หมดโคตรไวนะครับ ตอนนี้เปิดคลิปมาแค่3นาทีเนี่ยผมล่อไป14 คิวแล้วนะครับ จัดว่างามหยดย้อยเหลือเกินนะครับ ฮะ เต้นดูไก่ตีกันแล้วกัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปเสริมทัพตอนท้ายๆแล้วกันนะครับดูดิว่าถ้าแบบไม่มีเราเพื่อนจะไหวไหมนะครับ ฟันไปหนึ่งยังไง ยังไงได้2โอเคครับตอนนี้ตีอุ้ย เอาว่า ตัวท้ายแล้วครับ โอ้โหเกมหมดเลยอ่ะ ไม่แบ่งให้เราเลยนะครับ โอเคครับ เลือด170มันไม่โดนนี่เท่านี้แลกมีดกันเปล่า มีดแลกมีดกันเพื่อน เพื่อนแลกมีดกันเพื่อน มันเป็นมีดตัวเดียวกันนะครับ2ตัวเนี้ยนะครับ โอเคแค่มันย้อมแมวมานะครับอันนู้นอะ โอเคนะครับ ปึ๊บ เฮ้ยแต่ตอนนี้เหมือนเพื่อนเราจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ นี่ไงตายไปหนึ่งนะครับ เพื่อนไม่ไหวเดี๋ยวเติมเอง ตายไปนะครับสวยครับ หมดห้องนะครับ โหแล้วแบบฝั่งนู้นนะ <laughs> ฝั่งนู้นไม่ชนะเลยครับทุกคน จะทำยังไงให้ฝั่งนู้นมันชนะวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนยอมแพ้หน่อยก็ได้นะเพื่อนไม่งั้นคลิปจะสั้นมากเลยนะเพื่อน <laughs> โอเคครับ เพื่อนเราลงไปแล้วเฮียตายแล้วน่ะ เรียบร้อยครับมีดหอกมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับมีดตัวนี้แม่งโกง นี่ไง โดนฟันแบบเปิดป่องก็โดนนะครับ ตัวท้ายครับ ลงมาหนุ่ม อยู่ข้างบนทำไมอะครับ มา ไล่เลยครับรออะไรอะ โอ้ยหมดไวมากนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมหาถ่ายอะไรอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับรู้สึกว่าคลิปมันแค่5นาทีเองอะนะครับสั้นมากเลย แล้ว MVP ก็ต้องตกเป็นของผมอยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็ได้เป็นห้องเดิมเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนมีดทองมาเล่นสักตาสองตาแล้วกันนะครับ ดูที่ว่าผมจะฟันได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ คือที่แบบว่าฟันได้เยอะๆต้องยอมรับเลยครับว่ามีดตัวนั้นแม่งโกงมากนะครับ ผมไม่ได้เก่งหรอกครับมีดแม่งโกงนะครับ ลองมาเล่นแบบว่ามีดเบสิกมาแล้วกันนะครับมีดทองนะครับ นี่ไงก็ฟันได้อย่างนี้ว่าใช้ได้นะครับ อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ แอบไหนวะ จะไม่โดนเลือดจริงเหรอ นี่อุ้ย สะดุ้งอ่ะมีดุ้งโหยงอ่ะโดดมาฟันต่อหน้านะครับ มันก็ฟันได้นะผมว่า มาดิ มาดิ นี่ไงนะครับ โอ้เขาออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปถอดเลือดก่อนมั้งเนี่ยไม่งั้นโดนล้อโดนด่าแน่นอนนะครับ <laughs> โอเค สรุปสุดท้ายนะครับผมก็ต้องไปนั่งถอดเลือดมานะครับสุดท้ายก็เล่นเลือด102นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเติมมันเอาไว้ตั้งเยอะแยะนะครับให้แบบเล่นเลือด102นะครับคิดแต่ไม่เป็นไรนะครับก็อยู่ที่หัวห้องนะครับเขาอยากเล่นเลือดน้อยนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย มีดฟันยักษ์เหรอวะเนี่ย แม่งโคตรใหญ่เลยนะครับ มีอยู่4คนนะครับทั้งหมดในห้องนะครับ เล่นแป๊บเดี๋ยวก็จบแล้วมั้งนะครับคนมันน้อยนะครับช่วงเช้านะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคนโคตรเยอะตายไปนะครับ เดี๋ยวเอามีดซาซึบิมาเซเอ้ยไม่ใช่ซาซึบิอะไรอะ มีด หั่นซูชิแล้วกันนะครับแม่งมาฟันบ้างดิ ไหนอยู่ไหน เฮ้ย เนี่ย นี่ไงฟันโดนอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะเหงานิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับมีผมอยู่เป็นเพื่อนแล้วกันนะครับคนดูนะครับฟันไปตายไปหนึ่ง ไอ้มีดนี้มันฟันได้จริงเหรอวะ มันจะฆ่าใครตายวะเนี่ย โอเค อีกตัวนึงอยู่ไหน เฮ้ย ดักครับ เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ย มาดิ นี่แหละแล้วแม่งกว่าจะหมุนก็นี่ไงตายไปนะครับ สวย เดี๋ยวลองมีดทั้งหมดตัวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวตาหน้าเราเอามีดตัวนี้มาเล่นดิ เนี่ยมีด 8.5 นะครับลองมาเล่นในโหมดแบบว่าธรรมดาดูดิมันจะแบบ หมาแดกไหมนะครับหรือจะหมาไม่แดกต้องมาดูนะครับ โอ้โห เจี๊ยฟันตัวปิวเลย นะครับ เพื่อนเราก็เอาอยู่นะครับ มาดิ โอ้โห เดินใส่เลยอ่ะโคตรโหดอ่ะ แต่มีด 8.5 ผมว่าเอามาเล่นในโหมดแบบว่าโหมด PVP อะคือมันแลดูแบบว่าเลอะเทอะนะครับแม่งใหญ่ไปบังจอด้วยนะครับ มันก็ฟันเร็วไหมอะลองฟันดูนะครับ นะ เฮ้ยอีกตัวนึงอยู่ไหน แต่รู้สึกว่าถ้าแบบว่ามันแบบชาร์จเต็มหลอดนะครับมันสามารถปล่อยพลังได้นะครับ แล้วไอ้ตัวนึงอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจะลองชาร์จเต็มแล้วปล่อยพลังให้ดูนะครับ เต็มยังเต็มแล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับนี่ไงคนไฟท่วม คนไฟท่วมครับคนไฟท่วม <laughs> โอเคครับ ไล่แม่งหมดนะครับมีมีดแล้วมาเล่นให้หมดนะครับ ตอนหน้าเอากระถามาเล่นดีกว่านะครับ ไปครับเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย หันหลังวิ่งเข้ามาเลยเหรอ เรียบร้อยครับตายไปนะครับ ลองดูในตัวก็คือทุกคนจะเห็นมีดทุกมีดในตัวผมนะครับคลิปนี้นะครับ จ้วงตายไปนะครับ สุดท้ายโอ้ย แตกกู เอาเชี่ยแพ้ได้ไงวะ <laughs> คอนยนเนียครับผม ตีหน้าสะบัดหมดแล้วนะครับเอาเลยนะครับ คุณฝั่งหนูออกไปหนึ่งแล้วว่า ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคนหนึ่งออกห้องโอ้แล้วออกไปสองแล้วโอ้โหไม่มีคนเล่นแล้วครับ นี่ไงตีหัวไปนะครับ มาดีวัดความโหดเลยวัดความนิ่ง วัดความนิ่งเว้ย แล้วแบบบังจอมากครับ นี่ไงแม่งบังจอมาก กลับไปเล่นมีดตัวเดิมดีกว่านะครับ ชาร์จไปเลยนะครับ อยู่ไหน แอบอยู่ไหนวะ เฮ้ย หลังเข้า นี่ตายไปดินะครับ ช่วงเช้าคนแม่งเล่นน้อยมากจริงๆนะครับแบบว่า อยากให้คนกลับมาเล่นช็อตเยอะๆนะแต่แบบ โคตรน้อยเลยนะครับปัจจุบันนะครับ เดินชาร์จเลยสวยตายครับ โอเค ไปครับใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์นะครับตัวเราวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับแล้วมีดแม่งฟันไวอยู่แล้วนะครับ เดินชนไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เอาหนุ่ม นี่ไงนะครับประมาณนี้นะครับ ดูดีว่าผมจะพลาดให้เขาสักวินไหมนะครับ มา1-1เนี่ยแหละนะครับ 1-1มิดทอง ปึ๊บนี่ตายไปนะครับ <laughs> คือเขาสู้เราไม่ได้เลยอ่ะนะครับ ใครที่แบบไม่มีมีดเล่นนะผมว่าเลยเติมเลยนะครับคุ้มนะครับ เอาไปเล่นพวกแบบว่าห้องแบบลบดาวอะไรเงี้ยโหดขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ นี่ไง นะครับโหดแบบทันตาเห็นอะแบบไม่ต้องเล่นมีดเป็นนะครับแค่เล่นมีดตัวนี้คือแบบโหดเลยอะนะครับ อารมณ์เหมือนแบบเล่นบอมจีจีเลยนะครับ มาวินท้ายครับ ปึ๊บ อยู่ไหนอยู่ไหน นั่นเนี่ย เรียบร้อยไม่เชิงครับไม่เชิงยืนนิ่งนะครับเรียบร้อยครับชนะแล้วครับ โอเคครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ